มีผู้ที่ยังไม่ได้เสียบบัตรแสดงตนมีปัญหาเรื่องบัตรไหมครับ
ท่านประธานครับ
ครับท่านประธานครับ
352วีรพัฒน์ครับ
ครับ
แล้วไม่ขึ้นครับ
ต้องแสดงตนนะฮะครับครับ
042จรยุทธ์แสดงตนครับ
ครับแสดงตนสองท่านนะฮะสองท่าน
ครับ266แสดงตนครับ
ครับ266แสดงตนครับสามท่านนะครับครับเชิญครับ
153แสดงตนค่ะ
มี
ขออนุญาตครับ
ท่านประธานขออนุญาตครับด้วยความเคารพครับท่านประธานผมรังสิมันต์โรมครับท่านประธานครับ
เอาไม่ได้แล้วครับถ้าไม่ใช่เรื่องแสดง
เรื่องเกี่ยวกับการนับคะแนนนิดเดียวครับท่านประธานพอดีท่านประธานประกาศคะแนน
ไม่ได้ครับ
ต้องนับใหม่คือท่านประธานด้วยความเคารพผมไม่ได้
ได้นะ
คือท่านประธานประกาศ แล้วทีนี้ท่านประธานมาถามอีกรอบว่าใครยังไม่แสดงตนเนี่ยมันผิดขั้นตอน
ครับ
ดังนั้นเนี่ยผมก็คิดว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเพื่อมันก็คงไม่กี่มันอาจจะเพิ่มมา1 นาทีเนี่ยก็แค่นับใหม่นะครับเพื่อความชัดเจนนั่นเองครับท่านประธาน
ก็ตอนนี้นะครับขั้นตอนของ นับองค์ประชุมอยู่นะครับแต่ เดี๋ยวผม คือตอนนี้นะครับ มีผู้มาแสดงตนในที่ประชุม172บวก3ใช่ไหมฮะเป็น175นะครับถือว่า ไม่ครบองค์ประชุมก็ต้องปิดการประชุมส่วนว่าจะให้นับใหม่มันต้องคะแนนต่างกัน ตามข้อบังคับเมื่อองค์ประชุมไม่ครบก็ถือว่าปิดประชุมครับอนุญาตปิดประชุมครับ